เรียกว่าหาดลับนั่นเองจ้าเพื่อนๆหาดลับที่ไม่ลับอีกต่อไปค่ะเพื่อนๆจ้าก็จะเข้ามาในซอยอ่านาเกลือสิบแปดนั่นเองจ้าเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวพรกมลจะพาเพื่อนๆลงไปดูว่าทะเลตรงนี้เป็นยังไงบ้างหาดลับจะเป็นที่ลับต่อไปหรือเปล่าหรือจะคลึกครื้นจากเพื่อนๆจ้ามาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะเดินมาถึงแล้วค่ะเดิน
เห็นหรือเปล่าคะเพื่อนๆว่าบรรยากาศตรงนี้โอเคหรือเปล่าวันนี้ถือว่า แสงโอเคอยู่นะคะเพื่อนๆจ๋าวิวสวยมากค่ะตรงนี้จ้าเพื่อนๆจ๋า จุด ที่ตรงนี้ก็จะอยู่ในเขต พัทยาเหนือนั่นเองจ้าเพื่อนๆจ๋า ซอยนาเกลือสิบแปดเมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนั่นเองจ้าเพื่อนๆจ๋า จุดตรงนี้จะเป็นชายหาดเล็กๆและเป็นจุดที่ ชาวบ้านยังคงทำประมงพื้นเมืองอยู่กันบนชายหาดจ้าเพื่อนๆ และ จุดตรงนี้จะมี ชาวประมงที่นำอาหารทะเลสดๆมาจำหน่ายขายให้เพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อนๆจ้าแล้วก็จะมีร้านอาหารเล็กๆให้เราสามารถชิมรสชาติของอาหารและก็นั่งชมวิวกับบรรยากาศ มุมเล็กๆตรงนี้ได้จ้ะเพื่อนๆจ้ะมุมตรงนี้ก็จะมีจุดชมวิวที่สวยงามมากค่ะจุดชมวิวที่สวยงามและก็มีมุมสำหรับให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันเยอะมากจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศดูสิว่าน้ำตรงนี้จะใสประมาณไหนค่ะเพื่อนๆจ้ะเข้ามาดูใกล้ๆสิคะว่าสีน้ำใสสะอาดมากเลยจ้ะเพื่อนๆวันนี้ก็คลื่นลมไม่แรงมากจ้า ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ อากาศดีอีกวันหนึ่งจ้ะเพื่อนๆจ้ะเพราะว่าเห็นนักท่องเที่ยวได้ออกมา ว่ายน้ำกันเยอะมากจ้าเดี๋ยวเรามาชม จุดต่อไปของหาดตรงนี้ไปพร้อมๆกันจ้า
นี่ค่ะเพื่อนๆนู่นจะมองเห็นตรงนู้นก็คืออ่าวพัทยา มองเห็นอยู่นะคะเพื่อนๆจ๋าอ่าวพัทยานั่นเองจ้ะอ่าวพัทยาก็จะมองเห็นอยู่นะคะเพื่อนๆนู่นนักท่องเที่ยวกำลัง ว่ายน้ำกันใหญ่เลยจ้ะเพื่อนๆจ๋านักท่องเที่ยวกำลังลงว่ายน้ำกันใหญ่เลย นี่ค่ะ นี่ น้ำใสมากน้ำใสมากน้ำคงจะเย็นน่าดูเลยค่ะเพื่อนๆน้ำคงจะเย็นน่าดูเลยเห็นไหม นักท่องเที่ยวกำลังว่ายน้ำกันใหญ่เลยจ้านักท่องเที่ยวว่ายน้ำเอ้ยนักท่องเที่ยวกำลังลงว่ายน้ำกันใหญ่เลยจ้าอากาศดีจ้าเพื่อนๆอากาศตรงนี้ดีมากจ้ะอากาศตรงนี้ดีมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูนักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปกัน อยู่ข้างในไปถ่ายรูปกับโขดหิน กับชุดว่ายน้ำเอ้า นี่ค่ะ เพื่อนเพื่อนจ๋าสวยหรือเปล่าคะสวยหรือเปล่า
เป็นยังไงบ้างคะภาพและวิววันนี้จ้าเพื่อนๆจ้าสถานที่ตรงนี้ก็เข้ามาไม่ยากนะคะเพื่อนๆจ้าก็ถ้าจะเดินทางมาเส้นสุขุมวิทก็เข้ามาตรง เส้นพัทยาเหนือแล้วเลี้ยวขวาขึ้นมาจะมีซอยบอก ป้ายซอยว่าซอยสิบแปดเราก็สามารถขับรถลงมาได้เลยจ้าแล้วก็จะมีบริการ จอดรถแบบเสียเงินก็จะอยู่ถึงประมาณช่วงสองทุ่มจ้าจุดฝากรถนะคะเพื่อนๆจ้า
ถ้าเพื่อนๆคนไหนผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมแวะมาตรงนี้นะ มาเล่นน้ำตรงนี้กันนะคะ เพื่อนๆสวยมากค่ะ สวยมากเลย
นี่แหละค่ะเป็นส่วนหนึ่งของหาดลับจ้าเพื่อนๆจ้าคลิปนี้พรกมลก็ขอจบคลิปหาดลับไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าเดี๋ยวจะเก็บภาพและวิวสวยๆมาฝากอีกนะคะขอบคุณทุกท่าน